ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ channel Toeywichy อีกแล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้กลับมากับการรีวิวสินค้านะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะทุกคนคือจะบอกก่อนเลยว่าเตยเป็นคนที่ชอบใช้แป้งผสมรองพื้นมากๆ คือไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นเพราะรู้สึกว่าเออมันหนาเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาใช้แป้งผสมรองพื้นคือเร็วมาก ทุกวันนี้เวลาไปทำงานก็คือแบบใช้แค่ตัวเดียวจบมันเร็วมากแบบสิบนาทีแต่งหน้าสิบนาทีทุกคนคือแบบได้นอนเพิ่มไปอีกนะคะวันนี้นะคะสินค้าที่เราจะมารีวิวก็คือแป้งผสมรองพื้นของโซลานะคะทุกคนตัวนี้เป็นแป้งโปร่งแสงที่คือหลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์นี้แบบว่าเห็นตามเซเว่นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนที่เขาจะมีเป็นแบบรองพื้นเป็นซองๆอ่ะตอนนี้เขามีแป้งมาใหม่แล้วนะคะก็คือแต่ยังไม่เคยใช้เลยวันนี้ก็คือจะมาแกะกล่องลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวแพคเกจจิ้งนะคะก็คือหรูหรามากเลยนะคะเป็นสีแบบม่วงๆดำๆนะคะ แล้วก็จะมี พับมาให้ด้วยนะคะนี่ แล้วก็ตรงกระจกเขาจะมีพลาสติกนะคะก็คือเอาพลาสติกออกด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสวอชแป้งบนมือให้ดูสีของแป้งเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าใช้ได้ทุกสีผิวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าสีผิวแบบเตยคือจะประมาณไหนเนาะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ มันเห็นไม่ค่อยชัดอ่ะเดี๋ยวเรามาลงที่หน้ากันดีกว่านะคะว่าเออหน้าแบบเตยจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ซูมเข้ามาใกล้นิดนึงเนาะจะได้เห็นชัดๆเลยว่าแบบเออตอนลงแป้งมันเป็นประมาณไหนนะคะตัวนี้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นแป้งโปร่งแสงที่มีส่วนผสมของ primer primer ก็คือจะทำให้แบบว่าเครื่องสำอางติดทนทั้งวันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้มีส่วนผสมของกันแดดด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนจะบอกว่าปกติอะเตยจะทาคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ค่อยทาแป้งพับแต่ว่าอันนี้คือแบบปิดใต้ตาได้มิดเลยนะคะคือแบบดีมากแล้วก็สังเกตแล้วคือเนื้อแป้งเขาจะแบบบางเบามากๆนะคะไม่หนาเตอะคนส่วนมากอะไม่ค่อยกล้าใช้แบบว่าแป้งผสมรองพื้นเพราะว่ากลัวมันหนาหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าส่วนตัวอีฉันคือชอบมาก นี่เดี๋ยวเราจะทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะแล้วก็เปรียบเทียบทั้งสองฝั่งว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ แล้วก็แป้งตัวนี้นะคะก็คือใช้ได้ทุกสีผิวเนาะแล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้ไม่เป็นคราบนะจ๊ะ คือจะบอกว่าหน้าคือแมทขึ้นเลยอะคือปกติเตยเป็นคนหน้ามันนะ ก็มารอดูกันอ่ะทุกคนอันนี้คือให้ดูครึ่งหน้ากันก่อนเลยนะคะฝั่งนี้คือทาแล้วฝั่งนี้คือยังไม่ได้ทาคือแบบโทรมมากแล้วคือจะบอกว่าแป้งตัวนี้ปิดใต้ตาได้ดีมากแล้วคือไม่หนาเตอะเลยนะคะเป็นแป้งโปร่งแสงคือแบบเนื้อบางเบามากคือแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหน้าเลยนะคะนี่ แล้วเขาบอกว่าคุมมันระหว่างวันด้วยเดี๋ยวเราจะออกไปทำธุระอะไรทั้งวันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเออตอนกลับมามันจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือไปแต่งหน้าแต่งตัวมาเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ finish look นะคะ นี่ให้ดูผิวใกล้ๆเลยคือแบบผิวดีมากแต่งหน้าคือแบบสวยมากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ กิจกรรมแน่นๆเลย เดี๋ยวสิ่งแรกที่ออกไปก็คือจะออกไปล้างเล็บก่อนเนาะแล้วก็จะมีไปคาเฟ่คาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีไปคอนเสิร์ตเออคอนเสิร์ตแบบเหมือนเป็นลานเบียร์อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ชีวิตสุดคืนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีพกไปเติมบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเลยค่ะ ทุกคนคะคาเฟ่เมื่อกี้คือคนเยอะมากนะคะ เราก็เลยนั่งแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งวันนี้คือกิจกรรมแน่นๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็คือจะมีไปคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ถ่ายมาให้ดูนะคะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือกลับมาห้องแล้วนะคะ หลังจากที่แบบไปคอนเสิร์ตมาคือร้อนมาก อันนี้คือสภาพผิวที่แบบผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงนะคะ คือจะบอกว่าทั้งวันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ากว่าเตยจะออกไปก็แบบเออเที่ยงเที่ยงแล้วนะคะ นี่ก็เอาเป็นว่าหลายชั่วโมง เพราะตอนนี้ก็คือดึกมากแล้วประมาณเที่ยงคืนกว่านะคะ นี่สภาพผิวก็คือยังโอเคอยู่อาจจะมีหลุดไปบ้างเป็นธรรมดานะจ๊ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็หาซื้อได้ที่ Eve and Boy Beautrium นะคะ WeMall แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของแบรนด์นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอตัวไปอาบน้ำนอนนะคะ เหนื่อยมากทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย